ครับ ถึงที่พัก อ๋อ ที่พักก่อนเนี่ย โอ้ย ผมต้องนอนนี่คนเดียว โอ้บรรยากาศ ไลกุสุมา เขาบอกเปิดได้เลย รองเท้าข้างในดีกว่า โอ้ย วันนี้ เพิ่งมากลับจากถ่ายงาน นอนคนเดียวดิ โอ้ย ปิดเลย ไม่ล็อก โอ้ย เดี๋ยวก่อน ไว้ไหนดีวะเนี่ย โอ้ย นี่ ดูดิ อุปกรณ์ เรียวเลย โอ้โห ห้อง ไฟเปิดยังไง อุ้ยมืด อ๋อ ชั่วหน่อย ขอสำรวจ นอนคนเดียวดิ นี่คือการทำงานของผม แล้วก็ มาดึกเที่ยงคืนกว่ากว่าจะมาถึงเนี่ย โอเค ราตรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวไว้ มีเรื่องราวดีๆจากที่นี่มาให้ฟัง ให้ชมนะ หมดละ หมดเวลาละ โอเคครับ